นี่ครับ
ให้หน้าน้ำท่วม
ปลาน้ำท่วม
ปลามาน้ำคลองน้ำหยังครับผม ครับปลาธรรมชาติ ตีแต้มแล้วครับตีแต้มแล้ว
สี่แต้มแล้ว
ก็แล้วแรงแล้วครับมื้อนี้ กับข้าวแลงครับกับข้าวแลง
ตอนหน้าไปทำอะไรกินครับพี่นาที
ว่าจะไปทำต้มครับผมต้มยำแล้วก็
ออกต้มนะครับต้มยำ
ทำไอปลานิลแช่มะนาวอะไรทอดแช่มะนาว
โอ้
แล้วก็
สุดยอดสุดยอดครับ
จะซักมั่งครับ
ครับ ตามไปครับตามไป
มีแต้มครับมีแต้ม มีแต้มครับ มีแต้มครับ
โอ้ยอีกแล้วครับอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
แต้มที่ห้าครับแต้มห้าแต้มห้า
อีกแล้ว
แต้มห้าครับแต้มห้า แต้มห้าครับแต้มห้า
โอ้สุดยอดเลยครับ
ครับวิถีอีสานครับผม เลิกงานมากกับหาปลากินนะครับเนาะ
ตามไปครับตามไปตามไป ตามไปครับ
อาจจะมีครับอาจจะมีอีกครับ
รู้สึกว่าปลา โอ้ยตัวเบลอเลยครับเบลอเลยโอ้โหเยอะ
อาจจะมีอีกครับอาจจะมีอีก อาจจะมีครับอาจจะมีอีกครับอาจจะมีอีก
นี่ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มาก
สดๆเลยครับสดๆเลย
สดๆเลยครับตัวนี้นะกำลังดิ้นอยู่เลยครับ
โอ้ยเดี๋ยวดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
แหน่
อือหือ
อย่าดิ้นอย่าดิ้น มีภาพไปปน
โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับฝ่ามือได้
นี่นะมันจะเจ็ดขีดได้อยู่ครับผม
อื ม
นี่นะเจ็ดขีดได้ครับ กดยากครับเลยมันน้ำไหล ตัดมือคน
โอ้ย
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
สดสดดิ้นดิ้นเลยครับตัวนี้ ตัวเบ้อเลย
ไปแต่เต้าครับผมก็มายาม
อืม
ผมมีเวลามายามเฮ็ดงานครับผม
ครับ ก่อนไปทำงานก็มาแซะโอ้อีกแล้วครับอีกแล้ว
อ๋อมีอีกครับ มีอีกครับมีอีก
โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ
มีอีกครับ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ฝากติดตามด้วยครับฝากติดตามไปเด้อ
ปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับ
ติดตามครับ
สดๆเลยเห็นไหมเนี่ย
ฝากกดติดตามไปด้วยครับพี่น้อง บ้านเฮาครับผมหากินแบบบ้านๆครับผม ฝากกดติดตามช่องกดติดตามคนนำเด้อครับเด้อ
สุดยอดครับไปเรื่อยๆครับตามไปเรื่อยๆ ตอนนี้ อุ้ย รู้สึกว่ามีอีกแล้วครับ โอ้ย สุดยอดครับ
นี่แต้มครับนี่แต้มครับ
กำลังดิ้นเลยกำลังดิ้นเลย โอ้โห
นี่แต้มครับนี่แต้ม ขออนุญาตนั่งมาเด้อปวดขาครับ
<laughs> ยอดมากครับเยอะมากนะได้หลายโลแล้วนั่นนี่ พี่นาทีเขาทำหลายอย่างครับทำฟาร์มหมูทำอะไร คนขยัน
สุดยอดครับผม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเด้อ
อันนั้นลึกเหรอ
ลืมแล้วก็ตอนนี้เลยครับมา
อ๋อไป
ใกล้สุดแล้วครับใกล้สุดแล้ว
ตามไปครับ ตามไปครับตามไป
ตามเบิ้ง
ตามไปครับ
โอ้โห
โอ้ย โอ้ยแจ๋ว
นาน อีกจานละจาน
ใช่ไหม
เดี๋ยว
ไม่ชัด
สองแต้มที่สอง
อุ้ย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  ดิ้นครับรู้สึกดิ้น หลุดไหมครับไม่หลุดครับปลาอะไร
ปลานิลครับปลานิล
โอ้ยเกือบหลุดเกือบหลุด
เจียบรุดครับเจียบรุดโอ้เจียบบ่ได้กิน
นิดเดียวนิดเดียว
เจียบบ่ได้กินครับเจียบบ่ได้กิน ไม่เดียว เจียบบ่ได้กินครับเจียบบ่ได้กิน้
โอ
มาครับมา
ตามไปตามไป
ใกล้สุดแล้วครับใกล้สุดแล้ว
ตามไปครับโอ้นู่นนะเห็นไหมครับเห็นไหมข้างหน้านะครับ โอ้
เดี๋ยวพอแล้วแรงแล้วครับผมมื้อนี้ก็ นี่ละมีทำนี่ละ มื้อหลังจะติดตามกันไหม ได้อีกหลายผืนอยู่ครับแต่ว่า มันคำกวน
แค่ผืนนี้ก็ได้กิโลหนึ่งพี่นาทีประมาณโล
น่าจะประมาณ3 โลกว่าแล้วครับ
โอ้ ปลานิลใหญ่
3 โลกว่าน่าจะเกือบ4 โล ประมาณนะครับประมาณ หมดแล้วครับน่าจะหมดแล้วครับ ไปครับไป เบิดแล้วครับผม สุดจางแล้วครับเส้นแรกเส้นแรก แรกแหกมัน แต้มเนี่ย โอ้แต้มครับผม
โอเคพี่หยุด